เสียงอ่านหนังสือเรื่องหัวข้อธรรมในคำกลอนและบทประพันธ์ของสิริวยาส โดยพุทธทาสอินทปัญโย ของกูของสู อันความจริง ของกูมิได้มี แต่พอเผลอของกูมีขึ้นจนได้ พอหายเผลอของกูก็หายไป หมดของกูเสียได้เป็นเรื่องดี สหายเอ๋ยจงถอนซึ่งของกู และถอนทั้งของสูอย่างเต็มที่ ของเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาทุกนาที เพราะไม่มีของใครที่ไหนเอ่ย พุทธทาส อินทปัญโย